ปาดปาดนะผู้ใหญ่บ้านขึ้นเวทีผู้ใหญ่บ้านขึ้นเวทีสามทุ่มเด้อสารคือคักแท้
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รีบมาเถอะเอากระคุเอากระหังเอากระสอบมาเยอะมีแต่คนรอให้ทิปเพราะว่าเขาอยากให้เธอไปซื้อรถคันใหม่
รีบมาเถอะพะนะ
ฉันนั่งเข้าไปในห้องนี่คนเต็มห้องคนล้นห้องแง่ง
มีแต่คนรอ
มีแต่คนรอให้ทิปเธอเอากระคุมานำเด้อ
เออ
ปาดขนลุก
นี่เลยคนมานำอยู่หน้าบูธเธอเล่าหลายรอบแล้ว
วันนี้วันนี้วันนี้บอกเลยว่าได้ทิปเกินหาแสนแน่
ปา
นี่เลยเมื่อนี่เมื่อนี่คือปิดยอดเลยหาแสนน่ะ
ด โอ้
ปิดยอดเลย
นี่เลย
ยสุดยอดพี่น้องขาแต่ว่าเห็นคนหน้าเวทีคักเลยหายปุ้
ยอดเลย
ย
ฉันจ้าฉันสาบาน
คน ฉันจะบอกคนหักเธอหลายแฮงเธอต้องมาเธอต้อง
โอ้โห
รีบมารีบมาอยากออกมาตอนนี้เลยทำมาออกงาน
มา
เร่งผู้ใหญ่บ้านออกนะคะตอนนี้สองทุ่มสามสิบสามนาทีเฝ้าออกมา เดี๋ยวสิเอาตังค์ไปซื้อเหล้ากินเบิด <laughs> อุ้ยสะอ่อนคักนะสะอ่อนคักคนหลายคักอุ้ยหน้าเวทีตอนนี้พี่น้องขาบอกเลยว่าสุดยอดในชาน เออรออีกยี่สิบ ยี่สิบหกนาทีแม่แม่จ๋านะอุ้ย เอาว่าเด้อด้วยความหักเนาะจากไกลปันใดก็ไปนะสาวปอนเจ็ดแปดชั่วโมงขับรถจากทางเบลเยียมไปลงทุนลางานจ้างคนขับรถนะคะไปมวนเกือบโอ้ยถ้าแห่งค่อยดี นะ <laughs> ค่อยไปนำแล้วแต่ว่าบืนชนิดที่ว่าลุยสุดๆแบบนี้แห่งค่อยบ่ไหว พี่น้องเอ้ยสะอ่อนนะเมลัดก็อยู่หน้าเวทีโอ้ยพออนะคะว้าย เออเนาะสุดยอด แต่มวนคักละคืนเนี่ยพี่น้องขาเอารอรอนับเวลาถอยหลังตอนนี้สองทุ่มสามสิบสี่แล้วพี่น้องขาสองทุ่มสามสิบสี่แล้วฟันธงนะบ่ต่ำกว่าห้าแสนว่าสั้นสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดี๋ยวโอ้โหน้องเจนนี่ว่าไว้ตั้งแต่ก่อนหมานะว่าไว้ตั้งแต่ก่อนหมานะคะงานเดินสายปินเอรอบนี้สามวันเนาะถ้าได้ห้าแสนนี่สิบ่เอาคาโตพะนะอุ้ยเมื่อคืนนี้ก็แสนไปแล้วเอ้าจะว่าเด้อนะอ่ะมาลุ้นกันปังปังโอ้โหแม่แม่ยุโรปใจถึงอยู่แล้วขนาดงานคอนเสิร์ตอยู่เมืองไทยมาลัยก็ลัวลัวมาถึงขนาดนี้บอกเลยหัวใจอ่ะรถตู้คันนี้จะได้สมพรปากสมมุ่งมา่ปรารถนานะอีได้เสริมเติมนิดน้อยหรือสิได้เต็มเปี้ย เนาะ กับรถตู้อีกคันพี่น้องค่ะโอ้ยฟังแล้วก็ปลื้มนำเพลินคักโอ้ยมวนมวนมวนเนาะเห็นแล้วก็อิสานำทุกผู้ทุกคนเลยอยู่หน้าเวทีตอนนี้ว้าย ใจ มันสู้ไหวเออแต่สังขารเราไม่ได้นะคะหืมเบิ่งดีนี่คนคนนะขนาดคอนเสิร์ตยังบ่ถึงนะแต่เขาก็มีดนตรีเนาะนักร้องดนตรีประจำอยู่แล้วนะคะกระมวลซือกบอุ้ยฝรั่งกระไหล พี่น้องค่ะอันนี้ของเอ่อผอเฮานะคะ คนเยอะแท้แม่แม่แม่มารอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อุ้ย นับเวลาถอยหลังนับเวลาถอยหลัง อีกยี่สิบหกนาทีเจอกันหน้าเวทีจ้า